เซอร์ไพรส์ ขอบคุณครับ มาแล้ว แม่จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy Valentine's Day ครับ แต่แต่ใส่เสื้อ Merry Christmas นะ ป๊าป๊ามาแล้ว
วาเลนไทน์ ฮะโอ้ขอบคุณครับ เอาวาเลนไทน์ให้ป๊าป๊าด้วยเหรอ คิดหน่อย อืมอืม
เซอร์ไพรส์ ขอบคุณครับ มาแล้ว แม่จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy Valentine's Day ครับ แต่แต่ใส่เสื้อ Merry Christmas นะ ป๊าป๊ามาแล้ว
วาเลนไทน์ ฮะโอ้ขอบคุณครับ เอาวาเลนไทน์ให้ป๊าป๊าด้วยเหรอ คิดหน่อย อืมอืม
เซอร์ไพรส์ ขอบคุณครับ มาแล้ว แม่จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ Happy Valentine's Day ครับ แต่ใส่แต่ใส่เสื้อ Merry Christmas นะ ป๊าป๊ามาแล้ว
เดินไทย ฮะโอ้ขอบคุณครับ ขอวาเลนไทน์ให้ป๊าป๊าด้วยเหรอ คุณหน่อย อืมอืม